นะพาเที่ยว
ก็ตอนนี้เราก็อยู่ที่น้ำตก เหวสุวัต อ่าของอุทยานเขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา ก็วันนี้มีโอกาสมาท่องเที่ยวที่เขาใหญ่ ก็เลยมาแวะน้ำตกเหวสุวัต อ่า ก็น้ำตกอ่าก็เดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างไปดูน้ำตกกัน ส่วน ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่น้ำตกเหวสุวรรณเนาะก็เป็น น้ำตกอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติอ่าเขาใหญ่ ของจังหวัดนครราชสีมาเนาะก็ น้ำตกก็จะมีความสวยงามอ่า น้ำตกที่ตกลงมาจากที่สูงมีความแรงของน้ำก็ไม่เหมาะแก่การเล่นเนาะฝั่งเล่นมันจะอยู่ด้านบนอ่าก็อันนี้จะเป็นน้ำตกที่ อืมจัดว่าเป็นน้ำตกแห่งหนึ่งที่มีความสวยงามเนาะสำหรับน้ำตก อ่า เหวสุวรรณอ่าก็สำหรับใครที่มาเที่ยวที่อุทยานวังน้ำเขียว อ่าก็แวะมาที่เขาใหญ่ได้ก็มาเลยกันมาหน่อยนึงประมาณห้าสิบกิโลก็จะมาเจอน้ำตกเหวสุวรรณที่มีความสวยงามอ่าช่วงนี้น้ำตกเยอะน้ำเยอะก็เหมาะสำหรับการมาท่องเที่ยวเนาะอ่า
ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ